ก่อนหน้าที่จิตจะบรรลุถึง ยังไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ยังเป็นเพียงช่วงของการฝึก รู้แล้วไม่ไหล รู้แล้วไม่ต่อเรื่อง จิตยังขึ้นขึ้นลงลง ยังมีการเผลอ ยังมีการกลับมา ยังไม่มีความว่าง ยังไม่มีความเป็นกลาง ยังไม่มีจิตผู้รู้ที่ตั้งมั่น ทุกอย่างยังเป็นเพียงความพยายาม และการเรียนรู้จากการเผลอ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง การรู้แล้วไม่ไหล เริ่มเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องคอยกำกับ ไม่ต้องคอยเตือน ครั้นเมื่อจิตบรรลุถึง จะมีบางสิ่ง ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน สิ่งนั้นคือ ความว่าง หรือความเป็นกลาง จิตผู้รู้ หรือธาตุรู้อมตะ เป็นการปรากฏที่ไม่ได้เกิดจากการคิด ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจ แต่เกิดขึ้นเอง และตั้งมั่นอยู่ได้ การบรรลุในลักษณะนี้ เรียกว่า การบรรลุธรรมในชั้นสมาธิ จิตว่าง จิตเป็นกลาง แต่โลกยังอยู่ ขันธ์ห้า ยังทำงานของมัน ร่างกาย ยังเคลื่อนไหว ยังทำหน้าที่ เวทนา สุขก็เกิด ทุกข์ก็เกิด แล้วก็ดับ ความคิด ยังผุดขึ้น แล้วก็หายไป แต่จิตไม่เข้าไปเป็นขันธ์ จิตกับขันธ์แยกออกจากกันอย่างชัดเจน เหมือนยืนอยู่ริมถนน เห็นรถวิ่งไปมา แต่ไม่ได้ขึ้นรถ อย่างไรก็ตาม การบรรลุธรรมในชั้นสมาธิ ยังไม่ใช่การบรรลุถึงนิพพาน แม้จะมี ความว่าง ความเป็นกลาง จิตผู้รู้ หรือธาตุรู้อมตะ ปรากฏขึ้นแล้ว แต่สภาวะเหล่านี้ยังดำรงอยู่ต่อเนื่อง บางราย ยาวนานเป็นปีๆ ในช่วงเวลานั้น จิตอาศัยความว่าง เป็นฐาน การดำเนินชีวิตยังเป็นไปตามปกติ ในระหว่างที่ ความว่างหรือจิตผู้รู้ ปรากฏอยู่นั้น การเจริญสติปัฏฐานสี่สามารถดำเนินไปได้ อย่างสมบูรณ์ คือ รู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรม รู้โดยไม่ไหล รู้โดยไม่ถือ รู้กาย แต่ไม่ยึดกาย รู้เวทนา แต่ไม่จมในสุขหรือทุกข์ รู้จิต แต่ไม่เข้าไปเป็นอารมณ์ รู้ธรรม โดยไม่เอาความรู้มาบดบังความจริง การปฏิบัติในช่วงนี้ ไม่ได้เร่ง ไม่ได้แสวงหา เป็นเพียงการ อยู่กับสิ่งที่ปรากฏ อย่างตรงไปตรงมา เมื่อการรู้แล้วไม่ไหล ดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอ ถึงจุดหนึ่ง จิตจะมีธรรมเอกผุดขึ้น การผุดขึ้นนี้ ไม่ยาวนาน ไม่ให้ยึด ไม่ให้จำ เป็นเพียงการทำหน้าที่ แล้วก็ผ่านไป แต่การทำหน้าที่นั้น ได้ตัดอนุสัยบางส่วน ออกไปจากจิต หลังจากนั้น เมื่อการปล่อยวางขันธ์เกิดขึ้นอีก จะมีการปรากฏขึ้นของ มหาปัญญาใหญ่ มหาปัญญาใหญ่นี้ ไม่ได้เกิดจากการคิด ไม่ได้เกิดจากการพิจารณา แต่เกิดขึ้นเอง อย่างรวดเร็ว แรงและชัด เหมือนฟ้าแลบ เกิดขึ้นเอง ทำหน้าที่ของมัน แล้วค่อยๆอ่อนกำลังลง และในขณะจิตนั้นเอง จะมีบางสิ่ง หลุดออกจากจิตอย่างอัศจรรย์ การหลุดออกนี้ ไม่ใช่การผลัก ไม่ใช่การทำลาย แต่เป็นการหลุดออก ด้วยความไม่ถือมั่น สิ่งที่หลุดออกนั้น คืออวิชชา เมื่ออวิชชาหลุดออก การงานทุกอย่าง จบสิ้นลงทั้งหมด ไม่มีกิจการงานใด ที่จะต้องไปทำเพิ่ม หรือทำลด ไม่เหลือสิ่งใด ให้ต้องขัดเกลา หรือแก้ไขอีก เรียกว่า บรรลุครั้งเดียว เป็นการจบกิจอย่างบริบูรณ์ ผลจากการจบกิจ ย่อมทำให้จิต ได้สัมผัสกับรสแห่งยอดบรมสุข ยอดบรมสุขนี้ เป็นสุขที่ไม่อิงอารมณ์ เป็นสุขที่ไม่ขึ้นกับเงื่อนไขใดๆ จะปรากฏชัดในช่วงใหม่ๆ นานหลายวัน พร้อมกันนั้น ความตกใจ ความสะดุ้งกลัว ที่เคยแฝงอยู่ในจิต จะหายไป เหมือนปลิดทิ้ง หากกลับมานั่งสมาธิ เป็นเวลานาน เหมือนช่วงแรกเริ่มปฏิบัติ จากเดิม ที่ถูกเวทนาบีบคั้น จะเปลี่ยนเป็นการได้สัมผัส ความสุขอีกชนิดหนึ่ง ขึ้นมาแทนที่ สุขชนิดนี้ ไม่ใช่ยอดบรมสุข ในช่วงหลุดพ้นใหม่ๆ แต่เป็นสุขที่ละเอียด สงบลึก และเข้าถึงได้ง่าย สามารถเข้าสัมผัสได้ ทุกครั้งที่ต้องการ หรือแม้ไม่ต้องการ ในแต่ละขณะของชีวิตที่ดำเนินไป ก็มีความผาสุกอยู่แล้วในตัว เป็นความผาสุกที่ไม่มีสิ่งใด เสียดแทง และไม่มีสิ่งใด ต้องเติมอีกต่อไป